พอพูดถึงคำว่ามโนสาเร่เนี่ย หลายคนก็อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ใช่ไหม แต่ว่าในทางกฎหมายคำนี้มีความหมายเฉพาะตัวเลยนะ เพราะมันคือชื่อของคดีประเภทหนึ่ง ที่ถึงแม้จะเป็นข้อพิพาทที่ไม่ใหญ่โต แต่กลับมีกระบวนการพิจารณาเป็นของตัวเองโดยเฉพาะเลย ซึ่งการทำความเข้าใจเรื่องนี้ถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากในกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง เอาล่ะ วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละประเด็นเลย ตั้งแต่เหตุผลว่าทำไมต้องมีคดีประเภทนี้ขึ้นมา นิยามตามกฎหมายมันคืออะไร แล้วมันแบ่งเป็นกี่ประเภท ซึ่งเราจะเจาะลึกทั้งคดีแบบมีทุนทรัพย์ และคดีฟ้องขับไล่ จากนั้นจะยกคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจมาดูกัน แล้วค่อยไปสรุปประเด็นสำคัญที่ต้องรู้กันตอนท้าย คำถามแรกสุดเลยนะ ทำไมอยู่ๆระบบกฎหมายต้องมาออกแบบกระบวนการพิเศษให้กับคดีเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ด้วย ทำไมไม่ใช้กระบวนการแบบปกติไปเลยล่ะ คือเจตนารมณ์หลักๆ ของกฎหมายเนี่ยมันมีอยู่ 3 ข้อ ก็คือสะดวก รวดเร็ว แล้วก็ประหยัด เพราะเขามองว่าข้อพิพาทมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก กระบวนการก็เลยต้องสั้น กระชับ ไม่ต้องเป็นทางการเป๊ะๆ อย่างเช่น การฟ้องคดีเนี่ยสามารถฟ้องด้วยวาจาก็ได้ หรือการยื่นบัญชีระบุพยานก็ไม่ได้เคร่งครัดเท่าคดีสามัญ และที่สำคัญเลยนะ ทุกคดีจะถูกเริ่มด้วยการไกล่เกลี่ยก่อน เพื่อให้คู่กรณีได้คุยกัน ส่วนในเรื่องความประหยัดเนี่ยจุดที่ชัดที่สุดเลย ก็คือค่าขึ้นศาลนี่แหละ กฎหมายเขาล็อกเพดานไว้เลยว่าสำหรับคดีมโนสาเร ค่าธรรมเนียมศาลทั้งหมดรวมกันแล้วต้องไม่เกิน 1,000 บาทเท่านั้น ซึ่งนี่คือหัวใจสำคัญเลยนะ ที่ทำให้คนที่มีข้อพิพาทเล็กๆ น้อยๆสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้ง่ายขึ้นมาก ค่าใช้จ่ายมันต่างจากคดีสามัญแบบคนละเรื่องเลย โอเค พอเรารู้ที่มาที่ไปแล้วว่าทำไมถึงมีคดีแบบนี้ ทีนี้มาดูกันชัดๆเลยว่า แล้วคดีแบบไหนล่ะ ที่เข้าข่ายเป็นคดีมโนสาเร่ ซึ่งหลักเกณฑ์ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 189 ถ้าจะให้นิยามแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะ คดีมโนสาเร่ก็คือคดีแพ่งที่มูลค่าของข้อพิพาทมันไม่สูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน หรือเรื่องค่าเช่า ซึ่งกฎหมายมองว่าเฮ้ย เรื่องแค่นี้ไม่จำเป็นต้องใช้กระบวนการเต็มรูปแบบหรอก เอากระบวนการที่มันง่าย ๆ เร็ว ๆ มาใช้ดีกว่า และในมาตรา 189 นี่เอง ที่แบ่งคดีมโนสาเร่ออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ เลย คือ 1. คดีมีทุนทรัพย์ กับ 2. คดีฟ้องขับไล่ ซึ่ง 2 อย่างนี้มีหลักเกณฑ์ที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง เดี๋ยวเรามาเริ่มเจาะกันที่ประเภทแรกกันก่อน มาเริ่มกันที่ประเภทที่ 1 คดีมีทุนทรัพย์ ถ้าพูดให้ง่ายกว่านั้นอีกก็คือ คดีที่มีการฟ้องเรียกเงิน หรือเรียกร้องทรัพย์สินที่ตีเป็นราคาเงินได้ หัวใจสำคัญที่สุดของคดีประเภทนี้ คือตัวเลขนี่เลย 300,000 บาทจำนวนทุนทรัพย์ที่ฟ้องกันเนี่ยจะต้องไม่เกิน 300,000 บาทย้ำนะว่า 300,000 บาทพอดีได้ แต่ถ้าเกินไปแม้แต่บาทเดียว คดีนั้นจะหลุดจากการเป็นคดีมโนสาเร่กลายเป็นคดีสามัญทันที และมีจุดที่ต้องระวังมาก ๆ เลยก็คือคำขอในฟ้องเนี่ยต้องเป็นเรื่องทุนทรัพย์เท่านั้น ลองนึกภาพตามนะ สมมุติเราฟ้องเรียกเงิน 200,000 บาท แต่ดันมีคำขออื่นพุ่งเข้ามาด้วย เป็นคำขอที่ไม่มีทุนทรัพย์ อย่างเช่น ขอให้คู่กรณีลงโฆษณาขอโทษในหนังสือพิมพ์ แบบนี้ปุ๊บ ทั้งคดีจะถูกเด้งไปเป็นคดีสามัญทันทีเลยนะ จะไม่ได้พิจารณาแบบมโนสาเร่อีกต่อไป ต่อกันที่ประเภทที่ 2 ซึ่งอันเนี้ยเป็นกรณีพิเศษที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือคดีฟ้องขับไล่ ซึ่งมันเป็นคดีที่ไม่มีทุนทรัพย์นะ แต่เป็นคดีไม่มีทุนทรัพย์ประเภทเดียว ที่กฎหมายยอมให้เป็นคดีมโนสาเร่ได้ แล้วหลักเกณฑ์ของคดีฟ้องขับไล่ที่จะเป็นมโนสาเร่ได้คืออะไร คำตอบอยู่ที่ค่าเช่า กฎหมายกำหนดไว้เลยว่า ค่าเช่าหรือราคาที่อาจจะให้เช่าได้ตอนที่ยื่นฟ้องเนี่ยต้องไม่เกินเดือนละ 30,000 บาท ทีนี้ในกฎหมายเขาใช้คำว่า มีค่าเช่ากับอาจให้เช่าได้ ซึ่งมันต่างกันนะ คำว่ามีค่าเช่าเนี่ยชัดเจนเลย คือใช้กับกรณีที่เราฟ้องผู้เช่าที่มีสัญญาเช่ากันอยู่ ก็ดูค่าเช่าตามสัญญาไปเลย แต่คำว่าอาจให้เช่าได้เนี่ยมันจะซับซ้อนขึ้นมาหน่อย คือใช้ในกรณีที่ฟ้องขับไล่คนที่อยู่โดยไม่มีสัญญาเช่า อย่างเช่น มาอาศัยอยู่เฉยๆ หรือบุกรุก แบบนี้ศาลจะเป็นคนประเมินเองว่า ถ้าให้เช่าจริงๆ เนี่ย มันควรจะมีค่าเช่าเดือนละเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดสัญญาเช่ามันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นล่ะ เราจะคำนวณค่าเช่ายังไงดี เรื่องนี้มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3830/2540 ที่วางหลักไว้น่าสนใจมาก เดี๋ยวเรามาดูกัน ข้อเท็จจริงในคดีนี้ก็คือ สัญญาเช่าเนี่ยระบุค่าเช่ารายเดือนไว้ถูกมาก แค่เดือนละ1,000เดียว แต่มีการจ่ายเงินก้อนแรก หรือที่เรียกว่าเงินกินเปล่า สูงถึง 2 ล้านบาทสำหรับสัญญาเช่าระยะยาว 11 ปีกับอีก 6 เดือน คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วไอ้เงินกินเปล่าก้อนโต 2 ล้านบาทเนี่ย เราต้องเอามารวมเป็นค่าเช่าด้วยหรือเปล่า เพื่อที่จะตัดสินว่าคดีนี้เป็นมโนสาเร่หรือไม่ แล้วถ้าต้องรวม เราจะคำนวณมันออกมาเป็นค่าเช่ารายเดือนที่แท้จริงได้ยังไง และนี่คือวิธีคิดของศาลฎีกา ศาลมองว่าเงินกินเปล่าเนี่ย โดยเนื้อแท้ของมันก็คือค่าเช่าที่จ่ายล่วงหน้าไปนั่นแหละ ดังนั้นต้องเอาเงิน 2 ล้านบาทมาตั้ง แล้วหารด้วยระยะเวลาเช่าทั้งหมดคือ 11 ปี 6 เดือน ก็คือ 138 เดือน พอหารออกมาแล้วก็จะได้ค่าเช่าเฉลี่ยที่ซ่อนอยู่ในเงินกินเปล่าประมาณเดือนละ 14,492 บาท จากนั้นก็เอาไปบวกกับค่าเช่ารายเดือนตามสัญญาอีก 1,000 บาท ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ ค่าเช่าที่แท้จริงของเคสนี้อยู่ที่เดือนละ 15,492 บาท ซึ่งมันต่ำกว่าเพดาน 30,000 บาทที่เราว่ากันไว้ตอนแรก ดังนั้นศาลฎีกาเลยวินิจฉัยว่า คดีฟ้องขับไล่คดีนี้เป็นคดีมโนสาเร่ นี่คือหลักการคำนวณที่สำคัญมากและต้องจำให้ดีเลย
เอาล่ะ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เรามาทบทวนประเด็นสำคัญทั้งหมดที่คุยกันมาในวันนี้กันหน่อย
มี 3 ประเด็นหลักๆ ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลย 1. คดีมโนสาเร่มี 2 ประเภทเท่านั้น คือคดีมีทุนทรัพย์ไม่เกิน 300,000 กับคดีฟ้องขับไล่ที่ค่าเช่าไม่เกินเดือนละ 30,000 2. คดีฟ้องขับไล่คือข้อยกเว้นเพียงหนึ่งเดียวของคดีไม่มีทุนทรัพย์ ที่สามารถเป็นคดีมโนสาเร่ได้ และ 3. ถ้าเจอเงินก้อนอื่นๆ อย่างเงินกินเปล่า ต้องเอามาหารเฉลี่ยตลอดอายุสัญญาเช่า เพื่อหาค่าเช่าที่แท้จริงเสมอ และสำหรับใครที่สนใจเนื้อหาสรุปคำบรรยายในชั้นเรียนที่เจาะลึกแบบนี้ ก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้ที่เพจฎีกาเก็งนะ ถ้าสนใจเอกสารสรุปก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดและราคากันได้เลย